นะครับ ความมีเมตตาต่อสัตว์เดรัจฉานนะครับ เป็นสิ่งที่ เราควรฝึกนะครับ เพื่อให้เราเป็นคนที่มีจิตใจที่ อ่อนโยนนะครับอบอ้อมอารีรู้จัก เมตตารู้จักการให้อภัยนะครับ ด้วยการฝึกในการ ให้อาหารสัตว์ การอยู่ร่วมกันนะครับ เราใช้หลักของ พรหมวิหาร4นะครับ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับ เราเมตตานะครับอยากให้เขามีความสุขก็ ให้อาหารเขานะครับ เรากรุณานะครับอยากให้เขาพ้นทุกข์ครับก็คือ หาอาหารให้พวกเขากินนะครับมุทิตา พลอยดีใจนะครับ ถ้าเขากินเขามีความสุขแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ อุเบกขานะครับ บางทีเขาก็ทะเลาะกันตีกันนะครับอย่างไก่ตีกันเนี่ย เราก็วางเฉยนะครับ เพราะว่าเป็นธรรมชาติของเขานะครับ